สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าครับเพื่อนๆครับ มื้อนี้ก็ ยุ้ยหงก็จะพาเพื่อนๆเนาะครับเนาะมาชมการทอดฝักบัวครับเพื่อนๆครับ ขนมเป็นขนมฝักบัวเนาะครับเนาะ แฟนของยุ้ยหงได้ ทอดทิ้งไว้ ถือไปพู้นแล้วครับ <laughs> ไปขายเนาะครับเนาะหน้าร้านของคุณน้า ของยุ้ยหงเองเนาะครับเนาะ เมื่อวานนี้ก็ทอดขายไปครึ่งหนึ่งแล้วครับเพื่อนๆครับ นี่ก็ บ่เหมือนเนาะครับเนาะมันนอกเรามันเงียบครับเมื่อวานนี้ก็เงียบเติบ เหลือแป้งบ่หลายแล้วครับเดี๋ยวทอดให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะครับเนาะนี่ครับ เหลือแป้งบ่หลายครับเพื่อนๆครับ การทำขนมฝักบัวนี่ก็บ่ยากครับเพื่อนๆครับ สามารถเฮ็ดแล้วก็ คั่นแป้งเสร็จปึ๊บเราก็สามารถทอดได้เลยเนาะครับเนาะ นะครับ ทอดให้เพื่อนๆเบิ่งครับ กระบวยใหญ่ไปหน่อย หากระบวยน้อยบ่เห็น ฟูครับ การทำขนมฝักบัวนะครับเนาะผู้ใดอยากได้สูตรก็สามารถที่จะเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เนาะครับเนาะในช่องยุ้ยหงนี่แหละครับเพื่อนๆครับ เป๊ะๆเลยเนาะครับเนาะ คั่นแป้งเสร็จนี่สามารถทอดได้เลยครับเพื่อนๆครับทอดได้เลยเนาะครับเนาะ หรือเราสิพักไว้จักคืนหนึ่งก็ได้ครับเพื่อนๆครับแฮ่งฟูดีเนาะครับเนาะ กระบวยใหญ่อยู่ของหยอด หลายคักโพด นี่ครับจะเป็นเหมือนฝักบัวครับเนี่ย ลักษณะเขาจะเป็นเหมือนฝักบัวเลยครับ ช่วงนี้ก็ยากหลายครับเพื่อนๆครับ มีเวลาเดี๋ยวยุ้ยหงจะไปทักทายไปเติมกำลังใจให้กับเพื่อนๆเนาะครับเนาะ แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณ FC หลายๆครับผมที่ แวะเวียนมาเบิ่งคลิปของยุ้ยหงด้วยดีเสมอมาเนาะครับเนาะ จั่งใดแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขครับเพื่อนๆครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนครับผมคือเก่าครับ ดอกใหญ่โพดหน้าตาเขาบ่ค่อยสวยปานใดดอกนี่ ถามว่าขนมตัวนี้นี่ มันอมน้ำมันบ่ลักษณะขนมตัวนี้ก็อมน้ำมันเนาะครับเนาะเพื่อนๆ ใส่น้ำมัน เป็นธรรมดาครับ ขนมทอดๆเนาะครับเนาะ น้ำมันหมดแล้ว ทอดดอกน้อยๆเนาะ คันน้ำมันบ่หลายก็ทอดดอกน้อยๆครับเพื่อนๆครับ ทอดดอกเล็กๆ ไฟเราก็เปิดเบาๆเนาะครับเนาะ อ่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆเนาะครับเนาะ ที่เข้ามารับชมเนาะครับเนาะ จั่งใดแล้วก็อย่าลืมครับเพื่อนๆครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเนาะครับเนาะ ให้กับยุ้ยหงษ์แหน่เนาะครับเนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับเพื่อนๆครับ ยุ้ยหงษ์ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ ไหม้เลย <laughs> คาแต่เว้า